โรงพยาบาลบึงโขงหลงก็เป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลเล็กๆในชุมชนเล็กๆแล้วก็อยู่ในจังหวัดบึงกาฬนะแต่ว่าทุกคนตอนนี้ก็รู้สึกดีนะเพราะว่าอำเภอบึงโขงหลงเนี่ย เป็นที่รู้จักโด่งดังเพราะว่าเรามีทรัพยากรหลายอันอย่างเช่นเรามีบึงโขงหลงเรามีภูแล้วก็เราก็มีพญานาคเป็นของตัวเองนะครับก็คือปู่อือลือ อำเภอบึงโขงหลงเป็นอำเภอที่ติดกับชายแดนนะครับติดชายแดนติดชายแดนลาวเนาะไกลจากกรุงเทพก็ไกลมากกับแปดร้อยกิโลการเดินทางก็ลำบากประชาชนเราทำเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่คมนาคมสาธารณะมันมันมันไม่มีพอมันไม่มีเนี่ยชาวบ้านเนี่ยจะเข้าถึงบริการมันก็ค่อนข้างยากลำบากถ้าจะเข้าถึงบริการทางสาธารณสุขที่ดีมีคุณภาพเนี่ยมันต้องไปไปโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลใหญ่เนี่ยมันใกล้สุดเนี่ยก็บึงกาฬก็เก้าสิบกิโลนะครับนครพนมก็หนึ่งร้อยสามสิบหนองคายซึ่งสมัยก่อนเราเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดหนองคายนะครับเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยคือสองร้อยสามสิบกิโลไกลมากมันเป็นความทุกข์อย่างหนึ่งของประชาชนในเวิร์กนี้นะครับที่จะเข้าถึงบริการทางสาธารณสุขที่ดีมีคุณภาพ มันก็ตั้งคำถามแหละว่าทำไมชาวบ้านเราเนี่ยไปรับบริการดีๆไม่ได้มีโรงพยาบาลดีๆไม่ได้เจอหมอดีๆเก่งๆไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือดีๆไม่ได้ เราทำได้ไหมถ้าเราจะทำเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆทำแต่ว่าทำไม่หยุด เจ้าหน้าที่เนี่ยมาทำงานเนี่ย มันเหมือนบ้านหลังที่สองเราอยู่ที่โรงพยาบาลบางคนเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยมากกว่าอยู่บ้านนะ ครุภัณฑ์อุปกรณ์ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่จะที่จะทำ เนาะ มันมันไม่มี พอมันไม่มีทำไงอ่ะมันก็ต้องหาหาก็ต้อง set priority ครับว่ามันอันไหนเป็น the must ต้องทำก่อนซื้อก่อนหาก่อนเครื่องช่วยเครื่องมือช่วยชีวิตต้องทำต้องหาก่อนหายังไงหนึ่งก็เจียดงบประมาณของตัวของเราเองนี่แหละต้องหาเงินให้ได้ แล้วก็ทำไปอันที่สองก็คือ เราก็ดูแล ดูแลที่บริการที่ดีใช่ไหมพอพอเราให้บริการที่ดี มากขึ้นเรื่อยๆก็จะมีคนที่มาเอ็นดูเรามากขึ้นนะครับคนที่มาเอ็นดูก็ ก็มีทั้งคหบดีนะครับมีทั้งหลวงปู่ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ ใช่ไหมครับท่านก็เมตตาละเพราะฉะนั้นพอชาวบ้านเห็นเนี่ยปุ๊บเนี่ยเวลาเราบอกว่าโอ้ตรงนี้มันมันขาดแคลนอยู่นะชาวบ้านก็จะช่วยเราจะเห็นมือที่ยื่นเข้ามาช่วยเรานะมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ก็จะมีคนมาช่วยนะครับบอกว่าเอาตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมอะไรทั้งหลายแหละอย่างนี้ไหมนะครับหรือแม้แต่ เอาไปมาก็มีคนเสนอมาทอดผ้าป่าสินะครับตอนนี้เราก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ ผู้เชี่ยวชาญทอดผ้าป่าเราก็จะได้ตึก นะครับหอภิบาลสงฆ์หอภิบาลสงฆ์พระมหาเถระ นะครับเราเริ่ม ให้บริการผ่าตัดอย่างจริงๆจังๆตอนปีห้าสอง นะครับซึ่งก็ส่วนใหญ่เป็น major operation เราเริ่มต้นจากที่มันไม่มีอะไรเลยคนก็ไม่มี เครื่องไม้เครื่องมือก็ต้องสั่งซื้อ นะครับ แล้วก็หลายอันเนี่ยมันมันไม่มีหรอกห้อง มันมีแต่ห้องให้ แล้วก็ค่อยๆสะสมเครื่องไม้เครื่องมือ อย่างเช่นเรื่องระบบอากาศในโรงพยาบาลเนี่ยเราจะไปเห็นว่าเราที่โรงพยาบาลเนี่ยมีทั้ง พี ยู ไอ unit มีทั้ง เอ อาร์ ไอ คลินิกที่เป็น negative pressure มีทั้งห้องพ่นยาที่เป็น negative pressure มี cohort ward สิบสี่ สิบห้า เตียงซึ่งเป็น negative pressure ทั้งหมดเลย นะครับ และมีระบบระบายอากาศ ventilation ในโรงพยาบาล ซึ่งมันเริ่มต้นจากคนที่มารับบริการเองหรือเจ้าหน้าที่เองมันก็รู้สึกไม่สบาย มันไม่ได้ fresh air เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลเราถึงเริ่มลงทุนในการที่ที่จะทำระบบพวกนี้นะครับ ห้องน้ำเนี่ยอยากเล่า เวลาเราไปเป็นคนไข้ก็ดี ไปเป็นญาติคนไข้ก็ดี โรงพยาบาลบึงโขงหลงเนี่ยทำห้องน้ำอยู่จริงๆเนี่ยนะครับ ปรับห้องน้ำที่มันมีอยู่เดิมเนี่ยให้มันเป็นห้องน้ำที่ตามระบบ แฮส เนี่ยใช้เวลาปีหนึ่งเต็มๆ ห้องน้ำเสมอภาค อันนี้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเนาะ ใช้คำว่าห้องสุขา เข้าห้องน้ำแล้วมันสุขเลย คนไข้เราที่มารับบริการมันก็มีหลายกลุ่มเนาะ ของเราที่นี่เนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ที่มีมีพระสงฆ์มีนักบวชค่อนข้างเยอะ เวลาที่ท่านจะมามาในที่ชุมชนท่านจะกังวล กลัวผิดพระวินัย ท่านก็ไม่อยากมาโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลก็เข้าใจประเด็นนี้เราก็จะทำให้อำนวยความสะดวก มีที่นั่งต่างหากไม่ปะปนทำหลายอย่างให้ถูกต้องตามพระพระวินัย ไปทำหอพิบาลส่งพระมหาเถระ เวลาท่านมาเรียบร้อยแล้วเหมือนอยู่วัด สิ่งแวดล้อมที่มันอยู่ข้างนอก เราพยายามปลูกต้นไม้ เราเพิ่มพื้นที่สีเขียวเยอะมากในโรงพยาบาล ให้เขาได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เราจะก้าวไปสู่การเป็น Smart Hospital ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Smart Tool เครื่องวัดต่างๆ เรื่องคิว เรื่องเครื่องวัด vital sign เรื่องของเครื่องวัด น้ำหนัก รวมทั้ง paperless ทั้งหมด โรงพยาบาลใช้ตอนนี้เราใช้ เอ ไอ สามตัวนะครับ เอ ไอ ตัวแรกเนี่ยใช้ในการอ่าน Chest X-ray เนาะมันทำให้ เอ ไอ ตัวที่สองก็คือในตัววัดเครื่องวัด vital sign เองของเราอยู่ อันอันตัวที่สามก็คือในทีวีวงจรปิดเองเราเนี่ยนะครับโรงพยาบาลเรามันต้องใช้ระบบ autonomous เรื่องของการเปิดปิดแอร์เปิดปิดไฟของพวกนี้เป็น auto หมดเลย เปิดปิดน้ำนะครับมันใช้คนน้อยลง เราจะเป็นโรงพยาบาลที่ใช้พลังงานทางเลือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเริ่มต้นด้วยการใช้โซลาร์เซลล์ ตอนนี้เรามีรถไฟฟ้าใช้อยู่ประมาณสองคัน นะครับ เป็นรถเก็บขยะ เป็นรถ กอล์ฟใช่ไหมรับส่งคนไข้ พลวัตของโลกใบนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปอาจจะต้องใช้ เอ ไอ ในการตู้ จัดยาคนไข้ ลด แรงงานคน ซึ่งมันหายากมาก คนเกิดน้อยลงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประชากรไทยลดลงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น การใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยก็จะเป็นตัวที่ เราจะก้าวต่อไปในอนาคตจนถึง full option
ก็หลังจากที่มีการปรับปรุงใช้ Smart Hospital นะครับ ก็มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ การใช้งานก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็ลดเวลาการทำงานนะครับ ลดความผิดพลาดในการทำงานได้นะครับ ส่วนในเรื่องของ ห้อง Negative Pressure นะครับ ก็ มีความปลอดภัยครับผม เจ้าหน้าที่ก็มีความรู้สึกปลอดภัยในการทำงานนะครับ
หลังจากที่ทางโรงพยาบาลปรับแผนบริการใหม่ใช้ เทคโนโลยีสมัยใหม่มาให้บริการกับพี่น้องประชาชนที่มารับบริการสุดยอดดีเยี่ยมครับ